สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้พวกเราพามาเลาะฟาร์มแอปเปิลค่ะ อันนี้เป็นฟาร์มแอปเปิลนะคะ โอ้โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ต้องปั่นจักรยานขึ้นเนินก่อนนะคะ ฟาร์มแอปเปิลนะคะ ทุกคนเห็นนะ เขาใช้มุ้งกางไว้อะค่ะ เห็นนะคะ ทางนู้นก็เป็นฟาร์มแอปเปิลทางนี้ก็แอปเปิลฟาร์มอันนี้ ตรงนี้เป็นฟาร์ม อะไรนะ ลูกแพรนะคะ น่าจะลูกแพรเนาะเห็นข้างในเราเข้าไม่ได้ เดี๋ยวเจ้าของเขาจะดุเอา